สาธุสาธุช่องหน่อยนำโชค FC มาแล้วครับ วันนี้มาร่วมพิธี พรหมประเสริฐของหลวงปู่ ประเสริฐ วัดป่า เวรุวันอรัญญวาสีครับ ก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาร่วมอธิษฐานจิตจำนวนมากครับ ที่หลักๆมองเห็นก็มีพระพรหมวัชรโสพลนะครับหลวงปู่พระมหาศิลา หลวงปู่สุพรรณหลวงปู่เวิร์น นะครับหลวงปู่สมศรีหลวง
เดี๋ยวขอโอกาส
ปู่รอด วัดกุดคูณนะครับ
พ่อครูอาจารย์ นิมนต์ขึ้นสู่อาสน์ หลวงปู่รอดวัฒนาพระอาจารย์เก็บเก้าอี้ก่อน
ยาท่านเกษมนะครับ พระอาจารย์ติ้วก็มานะครับ ไอ้ เจ้าเอาไว้ใส่ดิ อยู่บุญบอก พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเยอะเลยครับ โอ้โอ้โอ้
โยมวันนี้เป็นบุญสูงสุด กุบานาคนิมนต์หลวงปู่ขึ้นเลย กราบนิมนต์พระแม่ครูอาจารย์เข้าสู่ยังมณฑลพิธี ทุกท่านน้อมประนมมือน้อมส่งครูบาอาจารย์ เก้าอี้ไปที่เดิมไปลูก บัดนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์พระสงฆ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์จตุรูป ได้ปรากฏภาพแห่งธรรมอันศักดิ์สิทธิ์
ได้ยังไง
ญาติโยมสาธุชน วันนี้ให้น้อมจิตเป็นกุศลศรัทธา แก่กุศลด้วยเจตนา
เป็นมหาบุญยิ่งใหญ่นะครับ
วันนี้
อ่าดีเจเท้ากรรมก็มานะครับติดตามหลวงปู่รอดมานะครับผมแฟนพันธ์แท้
จะได้ประกอบพิธีอันสำคัญ ในการ
<laughs>
พุทธาภิเษก เหรียญ
อาจารย์ขึ้นไปไหมอาจารย์
พรหมประเสริฐ ใครที่ยังไม่ได้จับจอง หลังจากพิธีพุทธาภิเษกแล้ว จะเปิดโอกาสให้โยมบูชาเนื้อมหาชนวน ร่วมบุญร้อยเก้าสิบเก้า ร่วมบุญร้อยเก้าสิบเก้า ในการ สร้างศรัทธาบารมีการนี้ คณะพระสงฆ์ติดตามนะครับ กราบนิมนต์เก้าอี้ด้านด้านฝั่งซ้ายมือกับขวามือ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเยอะมากครับ
นะครับคณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ติดตาม
มา
ลูกศิษย์ติดตามนะครับแล้วก็เก้าอี้รับรอง
พร้อมทุกองค์เลยนะครับ
นะครับพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ขึ้นสู่ยานมณฑลพิธีแล้วจะได้เปิดโอกาสให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้น ได้กระทำพิธี
พรหมประเสริฐงานนี้
ด้วยจิต
น่าจะ ดังนะครับเปรี้ยงป้าง
อันประเสริฐ นะครับคณะลูกศิษย์ที่ติดตามนิมนต์นั่งเก้าอี้ได้เลยนะครับ เก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้ขวามือ ขวามือได้เลยนะครับคณะนิมนต์เลยเก้าอี้เก้าอี้พระสงฆ์ติดตามครับ พระสงฆ์ติดตามนั่งเก้าอี้ฝั่งขวามือนะครับ นะครับนั่งเก้าอี้ฝั่งขวามือ
ช่องหน่อยนำโชค FC ขอจบคลิปสั้นๆไว้ก่อนแค่นี้ก่อนกันนะครับ
ของญาติโยมที่